นี่แหละกฎแรงดึงดูด มดดำ คชาภา เปิดประเด็นเมาส์ในแฉ เบลล่าราณีเจอกับวินชวิณครั้งแรกบนเครื่องบินคือยังไง ก่อนได้รู้จักกันนี่แหละกฎแรงดึงดูดในการนั่ง First Class เป็นอีกหนึ่งคู่ที่หลายคนจับตาความสัมพันธ์ว่าอะไรยังไง จะเปิดตัวเมื่อไหร่ สำหรับนางเอกสาวเบลล่าราณีกับนักธุรกิจหนุ่มตระกูลดัง วิน ชวิณ เจียรวนนท์ ซึ่งว่ากันว่าหนุ่มคนนี้น่าจะเป็นรักใหม่ของสาวเบลล่า ซึ่งก่อนหน้านี้วงในอย่างมดดำ คชาภา ได้เผยว่าทั้งคู่เจอกันครั้งแรกบนเครื่องบิน แต่ตอนนั้นฝ่ายชายไม่รู้ว่าเบลล่าเป็นดารา เพราะปกติเขาทำงานอยู่ต่างประเทศ งานนี้ก็ทำเอาคนฮือฮาบอกว่านี่แหละพรหมลิขิต ขณะเดียวกันก็มีคนสงสัยว่า เจอกันบนเครื่องบินคือยังไง มีโอกาสคุยกันได้ยังไง ก่อนที่ล่าสุด 15 พฤษภาคม 2567 มดดำ คชาภา จะพูดถึงเรื่องนี้เพิ่มเติมในรายการแฉ หลังมีการพูดคุยเกี่ยวกับรักครั้งใหม่ของแขกรับเชิญ เป็กกี้ ศรีธัญญา ว่าเจอกันในสถานที่ดีๆ เป็นสถานที่ที่ทรงคุณค่าและคู่ควร จากนั้นมดดำ คชาภา ก็ได้พูดถึงเบลล่าราณีขึ้นมาว่าอย่างเบลล่าไปนั่งที่เขาบอกว่ากฎของการนั่ง first class อะ แล้วเราจะไปเจอคู่ใช่ไหมล่ะ เขาบอกสักครั้งหนึ่งในชีวิต เราเก็บเงินแล้วนั่ง first class ให้ได้ ถ้าสมมุติคุณนั่ง first class แล้วกฎแรงดึงดูดมันจะมีจริง ฉันเคยอ่านกฎแรงดึงดูดในการนั่ง first class ของฝรั่งคนหนึ่ง ปรากฏเขาบอกว่าเบลล่านั่งอยู่ แล้วอยู่ดีอยู่ดี คนมานั่งข้างๆ ก็คือผู้ชายคนนั้น แล้วผู้ชาย ส่วนใหญ่ไม่ได้ทำงานที่เมืองไทยเธอ ไม่รู้จักเบลล่าคือใคร ไม่รู้นั่นคือดารา แล้วก็นั่งเป็นแบบ long flight อะไรอย่างนี้ แล้วก็นั่งคุยกันเธอก็รู้จักกัน นอกจากนี้มดดำยังเปิดประเด็นมาว่า แล้วแกคิดดูว่ามันมีอย่างนั้นจริงๆ เหรอวะยิ่งกว่าละครที่มันหล่อ รวย แล้วไม่รู้จักว่าคนนี้เขาเป็นดารา แกแบบว่าบุพเพมันดังขนาดนั้นอันเธอ ซึ่งทางพิธีกรร่วมคนอื่น และแขกรับเชิญ ก็บอกว่ามีแบบนั้นจริงๆ นักธุรกิจเขาไม่ได้ดูทีวี